อันนี้ก็คือซาวข้าวก็คือการล้างข้าวนั่นเอง เดี๋ยวจะมาดูว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้ ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน <laughs> ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้ว ก็ถ้ามันไม่สำเร็จก็เป็นข้าวต้มไปเลยจบๆไปแค่นั้นแหละ <laughs> วันนี้เรามากางเต็นท์ใช่ไหมเราก็ต้องหุงข้าวกินเองนั่นเอง ก็ เดี๋ยวจะมาหุงข้าวแบบวิธีเช็ดน้ำแล้วก็เป็นครั้งแรกที่หุงด้วย ของใต้นะ ก็จะกินได้หรือกินไม่ได้ก็ไม่รู้ ก็ต้องมาลองดู โอเค ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาเทข้าวเพื่อที่จะซาวข้าว แล้วถ้ามันไหม้อ่ะ <laughs> อันนี้คือซาวข้าวนะ เอามือ อันนี้ก็คือซาวข้าวก็คือการล้างข้าวนั่นเอง ก่อนเราจะหุงเราก็ต้องล้างก่อน เห็นป่ะมันจะเป็นน้ำขาวๆ นี่ก็ อันนี้คือน้ำซาวข้าว เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไว้ก่อนเพื่อที่จะเอามาล้างผักของเรา เพราะว่ามันจะทำให้ผักของเราอ่ะสะอาด โอเค ก็เดี๋ยวเราก็ เทน้ำเตรียมหุง ประมาณ เดี๋ยวนะ กลัวข้าวแฉะ ก็ประมาณนี้แหละ ข้อหนึ่งพอดีเป๊ะ โอเค หุงแล้ว มา เดี๋ยวจะมาดูว่าจะกินได้หรือกินไม่ได้ ถ้ากินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน <laughs> ก็ไม่ต้องกินอะไรแล้ว อันนี้เราก็ต้องมาคนดูเป็นระยะระยะ อันนี้คือเดือด แล้วก็ตักขึ้นมาดูว่ามันแตกหรือยัง อย่างอันนี้ ยังไม่แตก แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไว้เลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปิดแล้วมันเดือดแล้ว ฝากระชอน ฝากระชอนสับเด็กหยุดยาวมันแปลว่ามันจะกระชอนออกมาอย่างเงี้ยเข้าใจไหมอยู่เนาะนั่นแหละรู้ไว้นั่นแหละ ก็ถ้ามันไม่สำเร็จก็เป็นข้าวต้มไปเลยจบๆไปแค่นั้นแหละ และระหว่างรอข้าวให้มันสุกใช่ไหมแล้วก็จะมาล้างผักกันก่อนโดยใช้น้ำที่เรา ได้จากการซาวข้าว โอเค ก็น้ำซาวข้าวเนี่ยมีประโยชน์มากเลย ก็เมื่อกี้เติมน้ำไปเพราะว่าใส่น้ำน้อยเดี๋ยวว่าคือ <laughs> เดี๋ยวมันไหม้ก้น ใกล้ถูกแล้วแหละ นี่ไง เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้โอ้โห แล้ว <laughs> ดูน้ำสิ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปทำการ อะไรนะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปเช็ดน้ำกัน โอเควิธีการทำ เช็ดน้ำ รอดไหมเนี่ย เอ้ยทำไมข้าวออกอ่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนอ่ะ หม้อหุงข้าวอ่ะมันจะคล้ายๆหม้อต้มแกงปัจจุบันวะที่มันจะมีหูสองข้างอย่างเงี้ยก็เป็นฝาปิดอ่ะ คราวนี้เวลาเราจะเช็ด <laughs> เวลาเราจะเช็ดน้ำใช่ไหมเขาก็ไอหูตรงเนี้ยปิดฝาก็ไม้มาเป็นไม้ขัดหม้อเสร็จแล้วก็จับตรงไม้อ่ะทำเงี้ยแหละมันก็จะทำให้น้ำข้าวออกมาข้าวไม่ไหลออกมา เดี๋ยวพอเราเช็ดน้ำเสร็จใช่ไหมแล้วก็จะไปดง โอเคเดี๋ยวเช็ดให้แห้งก่อน แล้วก็น้ำข้าวเนี่ย มีประโยชน์มากสมัยก่อนอ่ะ ข้าวน้ำข้าวไว้ให้หมาให้หมากิน บางคนก็เอาน้ำข้าวไปเลี้ยงเด็ก โอเค ก็ น่าจะ ได้แล้วแหละ ก็เดี๋ยวเราเอาไปดงต่อ ดงก็คือการที่เราเอาเนี่ยมาอังกับไฟ ให้ข้าวเราแห้งสนิท ก็เราก็จะเอียงไปฝั่งนึง เอียงไปเรื่อยๆอ่ะ ให้แบบมันแห้งให้ทั่ว ก็เขาก็จะเอียง สมมติเราเอียงฝั่งนี้ใช่ไหม ก็วางค้างไว้ สักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน ลุ้น ว่ามันจะแฉะหรือว่ามันจะกินได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
แปลว่าคน ไม่รู้สิจะกินมันหอม เปิดหน่อยสิ เออบอกแล้วเปิดพอดีเป๊ะเลย
แล้วก็อย่างเงี้ย ไม่ต้องกิน
ทีเดียวแผล
<laughs>
แผลใครได้เอง
เดี๋ยวเลิกกินเลย
ก็เดี๋ยวคิวต่อไปนะคะ เป็นคิวของพี่ตูน เดี๋ยวพี่ตูนเนี่ยจะมาทอดกุนเชียง
เดี๋ยวคิวเรา
ไหม่ไหม
ไม่
เดี๋ยวนะ
ไม่ไม่
ไม่ไหม่
ไม่ไม่อยากกินแบบไหนอะ ไม่หรือไม่ไม่
อุ้ยไม่ใช่ดิ
เอาไม่ต้องไหมอ่ะ
เพราะพี่บอกว่าไม่ไหม่หรอ ตูนก็บอกว่า
เอาไม่ต้องไหม
ไม่รอด
พี่ต่ายต้องพูดแบบนี้ไม่ต้องไหม
อะไร
ไม่ต้อง
อันนี้แกนกำลังจะกินน้ำข้าวฝีมือต่ายนะ ใส่แม็กกี้เป็นไงอ่ะ ชิมดิ
อร่อยอร่อย
ใส่แม็กกี้
มันเป็นบั๊กนะ
กระดกเลยกระดก
ยกสดยกสดหมดแก้วหมดแก้ว รสชาติ
ความรู้สึกเหมือนกินไข่
กินไข่เหรอ
ไข่ขาวเหรอ
น้ำข้าวก็อร่อยอยู่
อะไรเยอะ
โอ้น่ากิน กินข้าวหอม
เอ๊ะเป็นไง
เทพเทพเทพ
นี่สำเร็จแล้วการหุงข้าว ครั้งแรกในชีวิต กินได้แบบไม่รู้แต่ว่าสีสวยอยู่เอาชีวิตรอดสำเร็จแล้ว เย่
ได้ได้ได้
อืมอร่อย
เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ